ทักทายท่านผู้ชมคือเก่าจ้า หอยปูปลาช่วงนี้บ้านเฮาก็พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้า นี่ช่วงนี้น้ำเริ่มข้อน ปลาข้อนก็พอได้อยู่ได้กิน อีปูก็เริ่มเข้าฮู บักหอยก็ไปหาเก็บเอานำข้างคู มื้อนี้ก็ย่างเล่นลงท่งนาแต่เช้าเพื่อสิได้แนวอยู่แนวกิน ปูกำลังขุดฮูหลายเลยจ้าช่วงนี้ เห็นอยู่ข้างคูก็เลยขุดมาป่น ได้เทิงปูได้เทิงหอยได้เทิงปลา ปลาก็ปลาข้อน ปลาข่อน้อยอีพ่อก็เอามาแต่นาจ้า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูหมกปลาข่อน้อยป่นอีกะปู อีปูก็หาขุดเอานำข้างคู เพราะว่าทันได้เกี่ยวข้าว ช่วงนี้ก็เริ่มขุดยากจักหน่อยจ้า น้ำเพิ่งลด น้ำเพิ่งบก ดินก็เลยเป็นขี้ตม ปลานี่แจงก็หมกแห้งๆ หมกใส่ใบตองหอมๆ ใส่ตะไคร้ ใส่ผักอีตู่ ใส่เกลือ ปูก็เอาไปย่างไฟให้สุกๆ ให้กรอบๆ จักหน่อย เวลาเฮาเอามาตำมันจั่งสิตำง่ายเนาะจ้า แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละเนาะจ้า หาอยู่หากินตามท่งไฮ่ท่งนา หากินตามธรรมชาติ แนวแซ่บก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้า แนวเฮาเคยถูกเลี้ยงดูปลูกฝังมาแบบนี้ เฮาก็มักกินแบบนี้ แนวกินแพงๆ หรูๆ ที่เพิ่นว่าแซ่บ บางเทื่อเฮาอาจจะบ่แซ่บก็ได้เนาะจ้า นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าคนเฮามักบ่คือกัน อีปูสดๆ ย่างหอมๆ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ช่วงนี้อีปูก็มันหลายคัก เพราะว่าอยู่บ้านก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว มีน้อยก็กินตามน้อย มีหยังก็กินอันนั้น นี่ล่ะจ้า วิถีของคนอีสาน ต้มน้ำปลาแดกฮ้อนๆ ตำอีกะปูให้ละเอียดมุ่นๆ รอให้หนาวๆ ลมๆ กว่านี้จักหน่อย ก็สิบ่อึดปลากินแล้ว จักหน่อยก็สิพาไปหาปลาบืน อ่อยปลาลงหลุม รอให้หนาวๆ ก่อนจ้า เพราะว่าปลาช่วงนี้ยังบ่ทันมันปานใด ใส่บักพริกลงไป ตำอีปูให้มุ่นๆ ละเอียดจักหน่อยจ้า ว่าแต่ย่างลงท่งนาก็ได้แนวอยู่แนวกินมาโลด อยู่บ้านเฮามันก็ดีแบบนี้เนาะจ้า บ่ต้องเสียเงินซื้อ ถ้าเฮาบ่เลือกกิน ตำละเอียดแล้วก็ใส่น้ำต้มปลาแดกลงไป ใส่หอม ใส่ผงแซ่บ คนๆๆ ให้เข้ากัน ปรุงรสตามชอบ ส่ำนี้ป่นอีปูเฮาก็เสร็จแล้ว แนวกินมื้อนี้ก็ง่ายๆ หาซื้อหากินบ่ได้ตามร้านสะดวกซื้อ แนวกินบ้านๆ ธรรมดาธรรมดา แต่รสชาติระดับโรงแรมห้าดาวพู้นเด้จ้านี่ หมกปลาหอมๆ ป่นอีปูแซ่บๆ กินกับผักในฮั้วในสวนเฮาคือเก่า มาจ้า มาแซ่บนำกันเด้อ